สวัสดีครับพี่น้องมา กีเข่า กีเข่าเอ่อยัดปลาแดกทางใน อืม ยัดปลาแดกปลาร้าสับไปทางในครับ เป็นสูตร สูตรเฉพาะ สูตร สูตรแซ่บสมัยตะกี้หน้าหนาว เดือนสามเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนธันวาเดือนหนึ่งเดือนสองมันหนาวเดะครับ สมัยกี้อยู่บ้านเรา หนาวนั่งผิงไฟ ผิงไฟไปยาม กับดักหนูไปยิงหนูยาม ใส่หนูไว้ เลี้ยงดีครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ จี่ข้าว ผิงไฟแต่ว่าอยู่ซุมื้อนี้บ่หนาวแล้วบ่มีหนาวซุมื้อนี้ คืออยากก็คือจี่กินเอง อยากก็บ่มีหนาวแล้วซุมื้อนี้ จี่กินปกติซุมื้อนี้ สมัยก่อนนี่ก็ เป็นใดครับเป็นตาแซ่บบ่ครับฝากกด ไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับ